สวัสดีครับพี่ต่าย
ครับ
สำหรับการไปแข่งในครั้งนี้พี่ต่ายมีความมั่นใจมากแค่ไหนครับ
ครับก็ไปเที่ยวนี้ก็เหมือนไป2ตำแหน่งนะครับ ไปเป็นนักกีฬารุ่น master หรือรุ่นอาวุโสด้วยแล้วก็ ไปคุมทีมแข่งขันด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันเนี้ยเรา มีนักกีฬาไปทั้งหมด6คนนะฮะรวมผมนะนักกีฬาหญิง2คนนะครับรุ่น women นะฮะนักกีฬาชายทั่วไป2คนก็มีนุก PTS แล้วก็ ไฟนครนายกนะฮะส่วนรุ่น master หรือรุ่น senior ก็จะมีหยิกสำโรงก็ตัวผมนะครับ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยการแข่งขันครั้งเนี้ย เป็นรายการเป็นครั้งที่2ที่ IBSF เป็นคนจัดนะฮะครั้งแรกที่ไอร์แลนด์ปีแล้วเราส่งแต่นักกีฬาหญิงนะครับอันนี้ต้องเข้าใจว่าปีนี้มันมี15แดงแต่ประเภททีม format รูปแบบการแข่งขันเหมือนซีเกมครับคือจะแข่งคนละ frame เดี่ยวเดี่ยวคู่แล้วก็เดี่ยวเดี่ยวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มี6แดงเดี่ยว ตรงนั้นนะครับนั่นหมายถึงว่านักกีฬาทั้ง6คนเนี่ยแต่ละคนจะแข่ง2ประเภทด้วยกันคือ15แดงทีม เล่นด้วยกันแล้วก็6แดงเดี่ยวนะครับประมาณนั้นนะเพียงแต่ว่าในคราวที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเป็นรายการที่มันต่างกันซึ่งหยิกสำโรงได้แชมป์มา อันนั้นเป็น15แดงไม่ใช่6แดงนะครับ มันอาจจะต่างกันแต่นี่ด้วยความเคยชินเราชิน6แดงนะถามว่าได้เปรียบไหมผมว่าคงไม่ได้เปรียบเพราะตอนนี้ทั่วโลกก็เล่นหมดแล้ว6แดงนะครับแต่เชื่อว่าหยิกสำโรงน่าจะมีโอกาสเยอะฮะส่วนประเภทชายทั่วไป นะฮะเรามีดาวรุ่งทั้งสองคนเลยพวกมวยไฟฟ้า ผมว่าค่อนข้างน่าจะมีลุ้นนะครับ และประเภทหญิงเนี่ย น้องใบพัดก็ดีวันดีคืนนะครับส่วนแอม TBC นั้นก็ค่อนข้าง ดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะจากของเก่า การคู่แข่งขันที่น่ากลัวก็จะมีอองยีคนหนึ่งแล้วก็รัตวีไอคนหนึ่งถ้าสองคนนี้ถ้าไม่เจอกันรอบก่อนๆแรกๆนะครับผมว่าโอกาสเข้ารอบลึกๆสูงครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้างไหมครับ
ครับก็ช่วยกันเชียร์นะครับเพราะว่า บิลเลียดสนุกเกอร์นั้นไม่มีแข่งในเอ็นจีเกมนะฮะอย่างน้อยก็ต้องเชียร์ประเภทนี้พวกชิงแชมป์โลกสมัครเล่น6แดง15แดง15แดงทีมอะไรประมาณนี้ฮะช่วยๆกันเชียร์นะครับขอบคุณล่วงหน้าครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่หญิง
ครับ
ครั้งเนี้ยไอ้ที่ไปแข่งครั้งนี้นี่ซ้อมมานานแค่ไหน
โอ้ยซ้อมดีมากช่วงนี้ได้ มีอารมณ์การซ้อมดีมากใช้ได้ใช้ได้
แล้วความมั่นใจในครั้งนี้นะครับ
น่าจะถึงชิงนะ ต้องเอาให้ได้
คิดว่าแชมป์นะ
คิดว่า
<laughs>
เอาให้ได้ต้องเอาให้ได้
เพราะว่าครั้งที่แล้วก็แชมป์มาเนาะ
ครับอันนี้แล้วความมั่นใจที่ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้มันความมั่นใจดีกว่า
แล้วซ้อมดีด้วยคิดว่าซ้อมถึง
ครับ ใช่
ยังไงก็ลุ้นชิงแชมป์แน่นอน
นู้นจริงถ้าไม่เจอจังหวะแบบ พิเศษนะไม่ไปเจอแบบใครแบบพิเศษมานะ คิดว่าน่าจะถึงชิง
อืม ครับ
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้อันนี้
โอเคยังไงก็ต้องฝากแฟนๆเชียร์ด้วยนะครับผม
ครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยเชียร์หน่อย เพราะว่า โอกาสคนเรามีไม่บ่อย ถ้ามีโอกาสเราต้องเอาให้ได้
โอเคขอบคุณมากครับ
นะครับ
สวัสดีครับน้องใบพัด
สวัสดีค่ะ
ไปแข่งที่อียิปต์ครั้งนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ ซ้อม การซ้อมหนูคิดว่ารายการนี้หนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความมั่นใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนรายการที่แล้ว
อืแล้วมีวิธีแก้ไขยังไง
ก็ อยากให้แฟนๆช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจ
ถ้างั้นก็ต้องฝากแฟนๆช่วยเชียร์น้องใบพัดด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนครั้งนี้ยังไงพี่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเข้าถึงรอบลึก
ขอบคุณค่ะ
ๆมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆชาวไทยไหม
ก็อยากให้แฟนๆช่วยติดตามช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเมพัทก็พอแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอการไปแข่งครั้งเนี้ยเรามั่นใจแค่ไหน
ก็มั่นใจครับเพราะว่าก่อนไปแข่งซ้อมมาดีครับแล้วก็ มีผลงานมาครับ
ได้แชมป์มานะ
ครับ
เลยมั่นใจเต็มที่คิดว่าจะเข้า
ครับ
ตั้งความหวังไว้ขนาดไหน
ก็ไปแข่งรอบนี้มันเป็นแข่งสองรายการครับประเภทคู่กับประเภทเดี่ยว ก็หวังว่าน่าจะเข้าชิงสักรายการหนึ่งหรือว่าได้แชมป์สักรายการหนึ่งนะครับ
อืม แล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างไหมครับ
ก็ ช่วยเชียร์หน่อยนะครับ ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับครั้งเนี้ยแอมมั่นใจแค่ไหนที่จะไปแข่ง
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งอะค่ะ
ซ้อมมาขนาดไหน
ก็ซ้อมมาเต็มที่แล้วอะค่ะ
แล้วเราตั้งความหวังไว้ถึงแชมป์เลยไหมหรือว่ายังไง
ก็ ตั้งไว้รอบรองหรือไม่ก็รอบเข้าชิงอะ
อืมแล้วคนที่คิดว่า เราจะต้องไปเจอแล้วหนักที่สุดนี่ คือใคร
ก็คงจะเป็น แชมป์สมัครเล่นโลกที่ชื่ออึ้งออนยีค่ะ
อืม
น่าจะเป็นเต็งในรายการนี้
เราอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆให้ช่วยเชียร์ไหม
ก็ ฝากคนไทยนะคะเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกๆคนที่ไปร่วมแข่งขันรายการสมัครเล่นโลกในประเทศอียิปต์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก่อนไปแข่งครั้งเนี่ยเรามีความมั่นใจมากแค่ไหน
ก็มีความมั่นใจเต็มที่นะครับผมก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ ในการนี้
แล้วเราซ้อมมาขนาดไหน
ก็ซ้อมเยอะมากครับผมก็เตรียมตัวมาดีครับกับรายการนี้ก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับผม
แล้วก็ความเอ้ยตั้งความหวังไว้ขนาดไหน
ความหวังก็อยาก หวังว่าอยากจะได้แชมป์นะอยากจะเข้าชิงนะครับผมแต่ว่าก็ทำให้เต็มที่ครับ
ชิงกันเองจะดีไหม
อะไร ชิงกันเองก็น่าจะดีเลยครับน่าจะ work เลย
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้างไหมครับ
ก็อยากให้แฟนชาวไทยช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับผมมากัน6คนก็เป็นประเภททีมด้วยเดี่ยวด้วยคู่ด้วยก็อยากจะชวนพี่น้องชาว ไทยเราเชียร์คนไทยกันเองครับผมฝากด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ